ที่นี่จะมากี่ครั้งก็
Honda Wing Center สวัสดีค่ะ
ได้ใจเลยแหละ
เค้าว่ากันว่าสมัยเนี้ยมีเงินไม่ถึง 1,000 จะไปไหนจะทำอะไรแทบไม่ได้แล้ว อย่าไปเชื่อ เพราะที่กรีนวิงมีแค่ 900 บาทก็ดาวน์ Honda Wave 110i ไปขี่ได้แบบสบายๆ พร้อมรับไปเลยของแถมเท่ๆอีกเพียบ จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ฟรีตลอด 3 ปีเลยนะครับ ทีเนี้ยจะไปตลาดเที่ยวห้างช้อปปิ้ง ไปไร่ไปนาไปสวนไปโรงเรียน ไปมหาวิทยาลัย ก็ไปได้ทุกที่ แค่วันเนี้ยไปซื้อรถที่กรีนวิงอย่าลืมนะครับ Honda Wave 110i ดาวเพียง 900 บาทเท่านั้น แค่ 900 บาทเท่านั้น แล้วจะไปไหนก็ไปกันได้เลย ซื้อรถจักรยานยนต์ Honda ที่กรีนวิงตรวจเช็ครถฟรีตลอดอายุการใช้งาน